สวัสดีครับ วันนี้พบกับเคล็ดลับที่สองกันครับ คุณจะเป็นแค่ลูกค้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ หากวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของระบบธุรกิจ เหมือนมีเครื่องผลิตรายได้อัตโนมัติ มันจะดีแค่ไหน ในชีวิตประจำวันเราทุกคนอยู่ในระบบเครือข่ายตลอดเวลาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เครือข่ายมือถือ เครือข่ายร้านสะดวกซื้อ เครือข่ายแฟรนไชส์ต่างๆ หรือแม้แต่เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไลน์ Facebook แต่การที่คุณเป็นแค่ลูกค้าเครือข่าย คุณเป็นผู้จ่ายสินค้าและบริการ คนได้ประโยชน์คือเจ้าของเครือข่าย แต่การเป็นเจ้าของเครือข่ายสำหรับในหลายธุรกิจนั้น คุณต้องลงทุนและสร้างระบบทั้งหมด รวมทั้งการผลิตการจำหน่ายสินค้า เป็นมูลค่าหลายสิบล้าน ไปถึงพันล้าน ซึ่งต้องทุ่มเทและลงทุนอย่างมากมาย แต่ถ้าตอนนี้คุณมีโอกาสเป็นเจ้าของระบบเครือข่าย พร้อมเครื่องมือทางการตลาดที่ช่วยให้คุณทำงานได้ในทันที มีรายได้เข้ามาทันทีที่คุณเริ่มงาน คุณจะยินดีไหมครับ ใช่ครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายธุรกิจของคุณเองได้ง่ายๆ โดยลงทุนน้อยกว่า คุณเปิดใจให้กว้าง ลองมองให้เห็นโอกาสเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างเจ้าของเครือข่ายกับลูกจ้างที่รับรายได้เป็นเงินเดือนกันครับ มาเริ่มกันที่เจ้าของเครือข่ายกันก่อนครับ เป็นธุรกิจแบบ Win-Win Business ช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จแล้วเราจะสำเร็จ ลงทุนต่ำ ความเสี่ยงต่ำ เป็นธุรกิจที่อยู่ในกระแสเมกะเทรนด์ใหม่ของโลก คุณสามารถบริหารเวลาเพื่อให้ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและสิ่งที่คุณรัก เป็นระบบที่สามารถทำรายได้ให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน แม้คุณเองจะหยุดพักผ่อน และหากคุณเป็นลูกจ้างหรือพนักงาน คุณอาจจะต้องทำงานทั้งชีวิตเพื่อหาเงินให้ได้หลักล้าน ยกตัวอย่าง หากคุณเริ่มต้นทำงานได้รับเงินเดือนเดือนละ เจ็ดพัน บาท และได้ปรับเพิ่มทุกๆ ปี ปีละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานติดต่อกันถึง สามสิบห้า ปีจนคุณเกษียณ คุณจะมีรายได้รวมกันประมาณ เจ็ด ล้านบาท แถมคุณต้องใช้แรงงานสุขภาพและเวลาทั้งชีวิตของคุณไปแลก คุณคิดว่ามันคุ้มไหมครับ แต่ทราบไหมว่าคุณสามารถสร้างขึ้นได้จากธุรกิจระบบเครือข่าย โดยมีองค์ประกอบครบทั้ง ห้า อย่าง หนึ่ง บริษัทมั่นคง สอง ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ สาม แผนธุรกิจดี สี่ มีทีมงานคุณภาพ และ ห้า โอกาสอันเหมาะสม ภายในเวลา สองถึงห้า ปี คุณสามารถเกษียณได้ คุณอยากเกษียณเมื่ออายุเท่าไหร่ คุณอยากใช้เวลาทำสิ่งที่ตัวเองรักไหม เรามีคำตอบให้คุณครับ ระบบ Power four System สามารถทำได้รวดเร็วกว่านั้น ด้วยระบบที่มีเครื่องมือสร้างรายได้อัตโนมัติ ใช้การตลาดแบบ Social Media Solution เป็นเหตุผลว่าทำไมคนรวยใช้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง แต่คนจนทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน คนรวยทุกคนต่างเป็นเจ้าของระบบ และให้ระบบทำงานแทนนั่นเอง นี่เป็นโอกาสของคุณแล้ว ตอนนี้คุณเพียงตัดสินใจอนุญาตให้คุณร่ำรวย และประสบความสำเร็จ Power four Team ยินดีส่งมอบเครื่องมือที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับคุณครับ